เผยคฤหาสน์หรูมดดำพื้นที่ ห้า ไร่ มีทั้งน้ำตกสนามกอล์ฟ เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆ สำหรับมดดำคชาภาก็ได้พูดถึงข่าวที่เกิดขึ้น หลังนางเอกดัง ขวัญอุสามณีถูกโยงกลางรายการว่า ใครทำแบบนี้ได้เพี้ยนๆกว่าฉันแล้ว ถ้าสมมุติดาราคนนั้นให้คนไปกินข้าวชามเดียวกับสุนัข ฉันว่าเพี้ยน ถ้าน้องเล่นโซเชียลขนาดนี้ จะยอมกินข้าวจานเดียว กับที่คลุกให้หมาทำไม ที่ให้นอนชั่วโมงเดียว ฉันก็ไม่เชื่อ ถ้าน้องเล่นโซเชียลเป็นน้องจะต้องขอความช่วยเหลือ ถ้าให้กินข้าวชามเดียวกับสุนัข ไม่ให้หลับให้นอน เชื่อว่าแจ้งตำรวจจับได้เลยนะ เท่านั้นยังไม่พอมดดำคชาภา ยังเล่าต่ออีกว่าหนุ่มกรรชัยต่อสายให้คุย แม่ขวัญบอก จะบ้าเหรอ ในขณะที่มดดำคชาภาเองก็บอกว่า ไม่เชื่อฉันถามแม่ให้เขากินข้าวกับสุนัขหรอ แม่บอกว่า ฉันจะถ่ายรูปให้เธอดูบ้านฉันจานเยอะแยะ ใครจะให้ไปกินข้าวกับชามสุนัข ฉันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้น นอกจากนี้มดดำคชาภายังพูดต่ออีกว่า ฉันรู้บ้านขวัญ ขวัญจะอยู่ชั้นหนึ่งเลย ส่วนสุนัขจะมีห้องหนึ่ง ให้เตือนแล้วขวัญอย่าเลี้ยงสุนัขเยอะแยะ น้ำพักน้ำแรงของมดดำคชาภา ที่ขยันทำงานจนสามารถสร้างบ้านหรูริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้ เริ่มจากโซนสวนก็ไม่ธรรมดาแล้ว ถูกจัดไว้อย่างยิ่งใหญ่ ที่มีบ่อน้ำ น้ำตก รูปปั้นพญานาค และมีระบบไอน้ำสร้างบรรยากาศถูกจัดไว้อย่างร่มรื่น และรวมถึงกล้วยด่างราคา ห้าแสน ต่อมามดดำก็ได้พาไปดูโซนที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา คือสนามหญ้าขนาดใหญ่ที่มีขนาดกว้างขวาง สุดอลัง มีสนามกอล์ฟอยู่ในบ้าน ทำเอาแจ็คถึงกับร้องโอ้โหเลยทีเดียว ขณะที่มดดำก็บอกว่า หมดตัวแล้ว ทำบ้านจนหมดตัวแล้ว มดดำยังพาเข้าไปดูภายในบ้านที่ตกแต่งไว้อย่างหรูหรา อีกทั้งยังมีตู้แช่ไวน์ขนาดใหญ่ ต่อมามดดำพาไปดูโซนสระว่ายน้ำ อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกัน มีทั้งสระผู้ใหญ่และสระเด็กที่สร้างไว้ให้หลานๆ โดยมดดำเผยว่าใช้เวลาสร้าง สิบ ปี ตั้งแต่สมัยตื่นมาคุยเชื่อไหมเป็นการสร้างมา สิบ ปีแล้ว ยังไม่เสร็จเลย ไม่ใช่ช่างหนีนะ ไม่มีตังจ้าง มีตังก็สร้างไปเรื่อยๆ พอเห็นส่วนที่เสร็จก็หายเหนื่อย ซึ่งบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้ทำให้พ่อ แต่เป็นชื่อของมดดำ ภายในบ้าน มีบ้านสร้างแยกให้คนในครอบครัวอยู่กันละหลัง เรียกว่าจัดเต็มกว่าบ้านที่ลาดพร้าว มีทั้งสวนน้ำตก บ่อน้ำ สนามกอล์ฟ สระว่ายน้ำ มีทั้งของเด็กและของผู้ใหญ่ ซึ่งแค่สวนก็มีมูลค่า สิบ สิบ ล้านแล้ว